สวัสดีครับ อยู่กับช่องธนาวิพุทธนะครับผม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ อยู่ที่อิสราเอลครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเลี้ยงวัวนะครับ ของของพ่อทวดของพ่อเฒ่านะครับ ผม ไปแล้วครับ ตัวนั้นเดินไปแล้วครับ จะไปกินน้ำหรือเปล่านะครับ งัวสองตัวครับงัวสองตัว ไปแล้วครับ หิวน้ำมากเลยนะครับ เดินมาแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็อยู่นี่นะครับ ลูกนะครับ ผม ไปครับ เดินไปดูครับผม ย่างไปเบิ้งย่างไปเบิ้งพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นหิวน้ำเพิ่นไปกินน้ำครับ ไปเพิ่นสิไปหยังเนาะ หิวน้ำหลายหิวน้ำหลายอีพอเอ้ย คุณนะครับอยู่ตรงปุ่นก็เป็นควายสองตัวนะครับ แต่ว่าควายสีอยู่ดีนะครับ ผมเลี้ยงควายสบายครับ เลี้ยงงัวยางอย่างเดียวครับ ผม ปุ่นก็มีแมคโครนะครับ เดี๋ยวสิไป ขอท้ายแมคโครเพิ่นจักหน้อยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นป้าหญ้านะครับ ของพ่อเฒ่าครับผมเบิ้ง ครับ นี่ก็ได้โอกาสมาเลี้ยงงัวครับผม เบ้าปวดจุจี้ไหม เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเห็นจุจี้ครับเบิ้งครับเบิ้งครับ นี่ สิลองคนมันก็นะจะมีจุจี้บ่น่าจะมีนะครับเพราะว่ามีขวยอยู่นะครับ ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ แกงใส่หน่อไม้เด้อจุจี้นี่ อ้าวแล้วควยหายไปไหนวะ อ๋อ มันอยู่นู่นครับผม นี่ครับชื่ออีขาวนะครับ วัวตัวนี้ชื่ออีขาวครับ ดื้อครับงัวตัวนี้ดื้อครับผม นี่ครับอีกตัวนึงครับชื่ออีเหลียงครับอีแดงนะครับผม บ่ค่อยดื้อนะครับหัวหน้าฝูงผมย่างมาแล้วครับ หัวสาวนะครับสองตัวครับผม ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเออ หัวปลาเถาครับบ่แม่นงัวผมดอก <laughs> บรรยากาศดีครับ หนองบัวลำพูครับผม เพิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยหนองบัวลำพูเด้อบรรยากาศดีครับ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลปีนี้ บ่แห้งแล้งครับเพิ่นก็ได้ดำนาดำให้กัน มาแล้วครับมากินน้ำครับหิวน้ำไร มีน้ำกินบ่ล่ะ อ๋อมีน้ำอยู่ครับผม มาล่ะมากินน้ำมามามา กินน้ำกินน้ำโมโมเร็วเร็วเข้ามา ต้องย่าน ย่านไม่ได้กินเนี่ย ครับมากินน้ำนะครับ เมืองควายแม่ควายลูกครับไปเบิ่งก่อนที่งานมาทางนี้เนาะ มาแล้วครับแม่ลูกเนาะแม่ลูก เอาจะเหยียบเสียเจ้าของ เอายังมาล่ะยังมา เอ้ยไป ไปหางัวไปหางัว นี่ครับผมนายแบบสุดหล่อนะครับ กับเจ้าแม่ ท้องไข่นะครับผม กินอิ่มหนำสำราญนะครับผม อ้าวเป็นตาเสียบเนาะ พูดนะ ว่ามันสร้างน้อยวะ เบิ่งสร้างน้อยเด้อผู้ใหญ่เอ้ย มามาลูกมา ตอนนี้ก็จะเอาควายไปกินน้ำนะครับ ไปอยู่กับงัวเนาะ เอายางมาหางัวนั่นแหละแล้วกินหอดงัว เลี้ยงใส่กันกับงัวนะครับเด้อ ลูกมา มาประคำน้อยน้ำแม่มาตามแม่มา ตามมาตามมาตามมา ไป หากินไปเออไป หาทำน้อยเอ้ยหามฟดตรงเลงตรงเลงมึงก็ได้ กินน้ำก่อนมึงกินน้ำก่อนทำน้อยแล้ว บรรยากาศร้อนๆครับช่วงบ่ายสองครับ เข้าบ่ายสามครับผม โอ้แม่โคไปกันแล้วตอนนี้ ครับเลี้ยงควายง่ายกว่าเลี้ยงงัวนะครับ พี่น้องผู้ใดอันท่านใด คิดว่าควายกับงัวผู้ใดเลี้ยงง่ายไหมครับผมว่า งัวนะครับเลี้ยงง่ายกว่าควายครับเลี้ยงง่ายครับ ก็บ่กินละ นะครับรถกินน้ำครับ หิวน้ำครับ อันนี้แม่บัวท้องนะครับผม แม่บัวท้องครับอันนั้นลูกเล่าเสือน บัวขาวนะครับนะ น้องบัวขาวกับแม่บัวทองนะครับ นี่ครับ ราคานะครับค่าตัวอยู่ที่แสนห้านะครับนี่ แสนห้านะครับ ราคาค่าตัวของเรานะครับแม่บัวทองครับน้องบัวขาวครับผม สนใจติดต่อได้นะครับที่หนองบัวลำพูนะครับ ที่งอกคอกงัวของ พ่อใหญ่เอกนันต์นะครับผม อย่าบอกเราเด้อว่าลูกเคยลอยคายนะครับผมเด้อ อาชีพลอยขายควายขายงัวเรา <laughs> ว่าเหรียญว่าหัวครับผมมาเบิ่งควายเบิ่งงัวให้พ่อนะครับ มันเยี่ยง เราไปธุระนะครับผมก็เลยมาเบิ่งแทนเรา โอ้เริ่มห่อนละเอ้ยพี่น้องเอ้ย เหียแตกเหียแตนละ ไปดักแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปกินมันกิน ของคน พามาเบิ่งบรรยากาศครับส้มบรรยากาศ แปลงหญ้าของพ่อเฒ่าครับ หญ้าเราก็ขึ้นน้ำมาท่านนะครับเนาะงัว งัวแปดตัวครับควายสองตัว มีโครงการปลูกหญ้าอยู่ครับ งัวอ้วนครับสวยงาม อ้วนพีดีครับ ก็มีอีปอกนะครับงัวไทยบ้านเขานะครับตัว หนึ่งแล้วก็จะเป็นงัว เพื่อนครับ ชาโลเล่บ่โอ้แม่ พอผิดบ่ถือขอโทษขออภัยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไทยแน่ลาวแน่ล่ะครับ เบิ่งให้เบิ่งง่วยแล้ว ถ้ามันออกไปกิน ข้าวกินมันเพิ่น กินแต่แซ่บแต่นัวเนาะเออ เนี่ยตัวงามนะครับเด้องัว กับบ่จอยครับแต่ก็อ้วนอยู่ ครับผมเบอร์หนึ่งมาเกือบประทันนะครับเด้อ กินมันเพิ่นอีกแล้วโอ้ยมึงดู ข้างนี่ ข้างเดียนครับยื้อไปกินจนมืดมันเพิ่น เผลอว่าได้ครับ มากหลาย ใบมันนี่ คันตัดไปกินบ่กินครับผม จักเป็นหยังบ่กินครับ นี่ครับต้องมายืนคุ้มครับด้านมันนะครับผม หาโฮมกันเด้อบัดพี่น้องเอ้ย หาโฮมกันหาโฮมกัน มากครับคันเขาบ่ให้กินเนี่ยมากหลายคันเขาให้กินบ่กิน นั่งเฝ้านี่แหละครับ เฝ้ายากครับงัวแปดตัวหนึ่งแต่ว่าควายโอ้สำบายครับควายนิสัยดี ก้มหน้าก้มตากินเดียวครับบ่ค่อยย่างครับ งัวนี่กินแต่หญ้าอ่อนนะครับเด้อกินตั้งแต่ปลายหญ้าครับ กินปลายหญ้าแล้วก็ย่างอยู่หั่นล่ะ เผลอบ่ได้ครับเผลอนี่เป็นกินมันโลด เสียไปร่องนึงมันเพิ่น ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ก็บ่อยู่ตาย รักษาการเลี้ยงงัวครับมื้อนี้ แทนพ่อเฒ่า จังไดก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเด้อฝากกดติดตามช่องนายธนวิพุทธ Amazing Thailand นะครับผม ช่อง YouTube นะครับผมเล็กๆของ แรงงานไทยนี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้โอกาสกลับมาพักที่ บ้านนะครับผม จักหน่อยก็ได้กลับละ จังไดก็ฝาก แฟนๆนะครับ เอฟ ซี ครับผม เอ่อแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาพ้อคลิปแรกๆนะครับก็ ฝากเข้าไปเบิ้งไปกดติดตามด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับผม ช่องธนาวิพุทธ Amazing ครับ Thailand ครับผม วันนี้ก็จะพามาดูงัวนะครับ เพศแม่นะครับเพศเมียนะครับ นี่ครับสีแดงสดใสนะครับหูยาวครับผมมานะครับเดินมาแล้ว มาอีลามา โอ้ยเมียเอ้ย ดูครับสวยงามครับตัวนี้ สีสวยนะครับเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ เพศเป็นสีดำนะครับ แขนขาดีหางยาวนะครับผม ดูหางสิครับ ตัวนี้ครับสวยครับผม ยังตัวกลัวอยู่นะครับยังตื่นตื่นอยู่เด้อกลัวงัว แซ่บหลายแซ่บหลายกินยา หนังปึ๊ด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 ครับ